Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับ อย่างไม่เป็นทางการนะครับกับ Toyota Hilux Champ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง TURUNMUTHU นะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนแวะเวียนไปโชว์รูมรถกัน ไปชม Toyota Hilux Champ รถ ส่งของชนิดใหม่ที่ Toyota ออกแบบมาสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่งได้หลากหลายรูปแบบซะเหลือเกินนะทุกคน อ่า ไม่ว่าจะเป็นรถขายน้ำขายตู้รถกระบะส่งของรถดัม หรือว่าเป็นรถบ้านทำได้หมดนะฮะกับรถคันนี้นะครับ มาเลยครับทุกคนไม่เยินเยอะเหลือความนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันไปขึ้นหลังกระบะกันเลยเอาละครับ Toyota Hilux Champ นะครับ ก็มาด้วยตัวถังที่ยาวพอๆกับตัว Revo นั่นเองนะครับ หัวเดียวแต่ว่าตัวนี้ออกแบบให้เน้นการบรรทุกหรือเอาไปเติมแต่งต่างๆได้นานานะครับ เยอะแยะมากมายที่จะทำนะครับ อย่างคันนี้ที่เขาพามาชมก็ได้เปลี่ยนล้อนะครับ เป็นยางขนาดใหญ่ที่ยกสูงขึ้นมานะฮะ ให้รถมันดูบึกบึนสม แบบ เรียกว่าเอาไปแต่งสายลุยกันได้ว่าอย่างนั้นเถอะ อ่า นี่นะครับมาดูเลย ก็พาชมรอบๆกันก่อน เราขึ้นสแตนกันไว้ให้เลยนะฮะ เพื่อที่จะมุดได้เข้าข้างล่างกันอย่างง่ายดายเลยนะฮะทุกคน พาชมกันอยู่รอบๆนะครับ ตัวนี้มากับตัวถังสีขาวนะ ถ้าเกิดมีสีดำผมว่าดุมาก สีดำมาเห็นมาแล้วว่าสวยจริงทุกคน มาชมนะครับกับล้อแม็กที่ได้แต่งมาพร้อมยางนะครับ ยกสูงนะครับ ด้านหน้ายังมาพร้อมกับดิสเบรกด้วยนะ เออ นี่ช่วงล่างนะฮะ เป็นไงครับ ก็ ยกสูงขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันดู ใหญ่โตขึ้นมาอีกเลยนะ อย่างเห็นได้ชัดเลย เดิมๆที่มาจากโรงงานผมว่าดูมันเตี้ยไปนิดหนึ่ง ตัวนี้มากับไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ นี่ยังขอบคุณ Toyota นะ ที่ยังให้ Multi Reflector มาให้ ถ้าไม่เป็นแบบฮาโลเจนเหมือนรุ่นก่อนก็ย้อนยุคกันแบบยุค แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะ เพราะตอนนี้รถยุค เก่าๆเนี่ยมันมันมาแรงอ่าออกแบบได้ย้อนอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับ พากลับไปยุคนั้นอีกทีนึงก็ทำให้ยอดขายดีขึ้นอ่าด้านหน้านะครับก็มากับกระจังหน้า สีพลาสติกสีดำนั่นเองนะฮะกับไฟเลี้ยวด้านข้างสีส้มนะครับทำเหมือนยุคจริงๆเออเหมือนยุคมังกรทองหรือ Mighty X เลยฮะ ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มนะฮะไม่ใช่เลนขาวด้วยพามามุดใต้ท้องรถกันก่อนดีกว่าก่อนจะไปดูตัวรถนะครับอยากจะพามุดกันเหลือเกินฮะตัวนี้มันยกขึ้นไปแล้วครับมุดกันมาดูช่วงล่างด้านหน้าเลยครับ อ่าช่วงล่างด้านหน้านะครับก็ มาด้วยดิสเบรกด้านหน้าด้วยนะครับก็มีเหล็กคันชักกันส่งต่างๆนานานะก็มีมาให้เรียบร้อยไม่ต่างอะไรกับกระบะรีโวเลยนะฮะตอนเดียวนะครับเรียกว่าแทบเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแต่ข้อมูลเรื่องเทคนิคละเอียดลึกจริงๆนะครับก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยฮะ อ่าเหล็กกันโคลงเส้นเบิ่มเริ่มเทิมเลยนะฮะมาเลยกับ นี่ครับพวงมาลัยแหลกเป็นแบบ power นะครับอ่าแต่ยังไม่เป็นไฟฟ้านะเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับมีกระปุกน้ำมันมาให้คุณเติมด้วยอ่าก็เรียกว่า เบสิกง่ายๆนะครับรถคันนี้สามารถราคาไม่แพงด้วยอ่า แซสซีนะครับผมช่วงล่างเขาว่ากันว่ามาจากรีโวนั่นเองนะฮะ แล้วมาใส่กระดองเข้าไปใหม่นะครับอืม มาเลยฮะเข้ามาดูกันลึกๆเลยครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับตัวนี้มุดเข้าไปแล้วครับเจอยางอะไหล่นะฮะเจอยางอะไหล่อันดับแรกก็มาเจอกับตัวนี้ฮะ นี่การเก็บสายไฟให้ดูก่อนไฟท้ายเป็นไงฮะ ย้อนมากครับย้อนยุคมากจริงๆฮะเป็นไงโอ้โหเก็บกันแบบอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสมากมายนะครับตัวนี้ไม่ต้องงานแบบดีมากแต่ว่าเน้นใช้งานเป็นหลักละกันรถคันนี้นะฮะสำหรับซื้อไปขายของหรือว่าจะไปทำท่องเที่ยวแคมปิ้งรถบ้านก็ได้หมดนะครับมาพร้อมกับแหนบแผ่นซ้อนนะครับทั้งหมดจำนวนนับแล้วสิริรวมกันได้ทั้งหมดห้าแผ่นนั่นเองนะครับ ก็เน้นบรรทุกจริงๆนะครับคิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะช่วงล่างไม่น่าจะนุ่มนะครับน่าจะบรรทุกหนักได้ดีพอสมควรเลยล่ะครับ มากับพร้อมกับเพลาหลังนะฮะ หน้าตาคุ้นๆเลยครับ นี่ด้านหลังยังเป็นดิสเบรกหลังอยู่นะครับอ่าโทษทีนะครับเป็นดัมเบรกหลังนะครับใจอยากให้เป็นดิสเหลือเกินนะฮะ <laughs> มาเลยครับต่อกันเลย นี่มาพร้อมกับเพลานะครับด้านหลังที่ขนาดใหญ่เลยฮะรองรับแรงบิดของเครื่องยนต์ด้านหน้า สองจุดสี่ ลิตรกันเทอร์โบอย่างแน่นอนครับมาพร้อมกับถังน้ำมันถังใบใหญ่มาก รองรับน้ำมันได้จุครับวิ่งทางไกลถังเดียวเอาอยู่นะครับทุกคน ออกกันมาดีกว่านะครับช่วงล่างก็พากันชมอย่าง ละเอียดกันละจุใจกันละมาชมในเรื่องของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับตัวรถน้ำมองในมุมยาวนะครับสามารถเห็นไหมครับอย่างตัวนี้สามารถเปิดกระบะด้านข้างลงมาได้ด้วยคือมันหลากหลายฟังก์ชันมากๆเลยมันเหมือนกับรถเลโก้รถของเล่นอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเออนี่พากันดูแบบ นะถ่ายกันแบบสวิตช์สวาร์ปเข้ามาให้ดูแบบเวียนหัวเล่นๆกันทุกคนนี่ดึงเข้าดึงออกฮะเป็นไงครับนี่แวบดึงออกมาให้ทุกคนดูเป็นไงครับมุมนี้ก็สวยนะเป็นไงนี่กระจกมองข้างนะครับไม่ได้พ่นสีดำแต่เป็นพลาสติกสีดำด้านนั่นเองครับก็ให้ดูรถดูเข้ากับเทรนเพราะสมัยนี้ก็พ่นดำเงามาให้อยู่แล้วนะครับไม่มี blind spot ไม่ต้องมองครับทุกคนไม่ต้องมองไม่มีนะฮะอ่านี่ specification นะครับก็มาดูเลยครับปล่อยไอเสียเท่าไหร่ครับอัตราประหยัดน้ำมันต่างๆนานานะครับนี่ลองอ่านกันเลยนะฮะทุกคน ไล่มาดูเลยครับนี่คือมิติความยาวเครื่องยนต์ต่างๆนานาแล้วก็อุปกรณ์ติดรถนะฮะ นี่เป็นไงครับ มากันเลยนะครับไหลกันไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้ดูกันแบบง่ายๆอุปกรณ์ติดรถไม่มีอะไรมากครับเน้นใช้งานจริงๆ นี่อัตราปล่อย ไอเสียนะครับพร้อมกับอัตราสิ้นเปลือง นี่โลโก้ Hilux Champ นั่นเองนะฮะ นี่กุญแจครับเป็นไงผมบอกแล้วกลับมายุคแปดสิบนะครับกุญแจไข มันดูแบบมันได้อารมณ์อ่ะถ้าคนเกิดมายุคแปดสิบ เก้าสิบนี่จะรู้จักรถพวกนี้ดีเลยฮะด้านหลังมีพื้นปูกระบะ liner มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จาก โตโยต้าเลยนะครับก็สั่งติดกันได้นะฮะสามารถเปิดด้านข้างได้สามด้านและอิสระเสรีเลยผมลองนักยกดูแล้วนะครับทุกคนน้ำหนักเอาเรื่องพอสมควรเลยครับเรียกว่า ข้างเดียวก็ต้องใช้แรงพอสมควรถ้าสองมือก็ถึงจะยกได้เบาหน่อยนะฮะอ่านี่ เปิดอิสระได้สามด้านนะครับย้ำเลยนะฮะ แต่ขอบกระบะไม่ได้สูงนะไม่ได้สูงเหมือนตัวรีโวนะก็คือเน้นเน้นแบบ ใช้งานอ่ะ นี่ผมพาขึ้นมาปีนดูข้างบนกันดีกว่านี่ด้านหลังมีกระจกส่องมาช่องขนาดนี้ด้วยนะครับคือใส่ของกระแทกไม่ต้องกลัวกระจกแตกอ่ะอารมณ์ประมาณนั้น นี่ครับหลังคานะครับ พ่นสีมีรอน รีดกระแสลมมาให้ด้วยนี่อยากให้ดูตรงนี้ ไม่มีรูอะไรก็ไม่ทราบมันคือรูสำหรับติดตั้ง rack ครับ rack ทุกคนเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของ โตโยต้านะติดตั้ง rack เผื่อบางคนจะไปสายลุยใส่ rack ด้านบนนะครับก็ใส่กล่องพวกทุเล่อะไรได้เลยนะฮะด้านหน้ามันเหลี่ยมสันนะครับมันจะเป็นรถบรรทุกก็ไม่รถบรรทุกนะครับรถแบบยนต์นั่งก็ไม่ยนต์นั่งมันอยู่กึ่งๆซึ่งมันโอเคอ่ะมันออกแบบได้แบบฉีกจริงๆฮะตัวนี้ นี่พามาดูด้านท้ายนะครับกระบะ นี่เป็นสลิงนะครับตัวนี้เป็นสลิงในกระบะที่เวลาปล่อยแล้วสามารถถอดสลิงออกได้ด้วยให้กระบะมันพับลงไปด้านล่างก็อีกเหมือนกันฟังก์ชันก็ดีกว่าตัวหัวเดียวของ Revo แน่นอนครับ ลงกันมาดีกว่าอ่าลงมาดูด้านล่างนี่กระบะท้ายครับตัวนี้เวลาจะเปิดปิดนะครับนี่ชักเข้าชักออกนะครับแล้วก็เปิดกระบะออกมานะฮะ พร้อมขอเกี่ยวนะครับ ขอเกี่ยวผูกสัมภาระมีให้หมดนะครับโลโก้โตโยต้าตัวเบอเริ่มเทิมเลยอันนี้พามาดูนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนโตโยต้าไดมอนด์นะฮะก็ขอบคุณในการถ่ายทำนะครับมาต่อกันนะฮะทุกคนก็มาเลย นี่ด้านหลังนะครับ มีลูกยางกันกระแทกไหมด้วยนะ เวลาเปิดมาปิดแล้วเห็นไหมลูกยางดำๆเนี้ยมันจะกันกระแทกข้างล่างให้ด้วย คือไม่บุบไม่สลายนะ พร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ มีมาให้ก็ไม่คืออุปกรณ์พื้นฐานต่างๆ มีให้ครบเซต ซึ่งคลิปนี้ผมจะบรรยายอะไรได้มากก็ไม่มีตัวรถไม่มีอะไรให้ดูมาก ดูเป็นพื้นๆกันไปแล้วกันนะครับทุกคนอ่าพามาดูในเรื่องของ ตินิดนึงครับ นี่ในเรื่องของการก้าวขึ้นนิดนึง ตัวนี้มันน่าจะมีบันไดให้ ความรู้สึกของผมคือมันสูงพอสมควรเนี่ย คือคุณก้าวแล้วแบบบางทีคนสูงอายุหรือว่าอาจจะคนตัวเล็กผู้หญิงเนี่ย ถ้าอยากจะขับขึ้นมาอาจจะก้าวยากนิดนึง ถ้ามีบันได perfect เลย พามาดูตอนเปิดไฟหน้าครับ นี่เรามาดูการเปิดไฟหน้ากันดีกว่า ไฟหน้าแบบฮาโจเลนนะครับ แบบ multi-reflector ด้วย พร้อมไฟเลี้ยวเลนส์ส้มแบบยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันเลยทีเดียวนะฮะ นี่เป็นไงครับ ไฟใสกิ๊กเลยฮะ ไฟหรี่ก็เป็นหลอดไส้นะครับ ขอบอกเลยอ่าหลอดไส้มาทั้งนั้นนะฮะ ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้หมด ไม่ต้องหา แอล อี ดี นะครับ ในยุครุ่นนี้ไม่มี แอล อี ดี สักเม็ดเดียวเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวด้านข้างก็เป็นหลอดไส้นะครับ นี่ ไฟเลี้ยว ผมว่ากระจุกกระจิกน่ารักกับไฟเลี้ยวข้างๆอ่ะ มันดูดีทีเดียวเลยแหละ นี่ พามาชมครับ หากล้องรอบคันอยู่ อันนี้เป็นเสาวิทยุก็ชักขึ้นมานะครับ อ่า นี่ ไม่ไฟฟ้านะ ไฟมือนะครับ อันนี้ดึงขึ้นไฟมือนะครับ หากล้องรอบคันให้ทุกคนดูอยู่นะครับ ใต้กล้องไม่มีนะทุกคน อ่า พามาดูกระบะท้ายกันต่อว่าด้านท้ายมีอะไร ไฟท้ายเนี่ยทุกคน ไฟท้าย เป็นแบบ เลนส์ก็คือยุคยุคย้อนยุคกันแหละว่ากันง่ายๆนะ ไม่มี multi-reflector ด้วยซ้ำที่เป็นใสๆนะครับ เป็นเหมือนแบบรถกระบะบรรทุกดีๆนี่เองกันง่ายๆเลยฮะ เห็นกันไฟท้ายแบบนี้เห็นได้ทั่วไปในก็ในเรียกรถบรรทุกหกล้ออะไรกันอย่างนี้ดีกว่า อ่า ไฟตัดหมอกหลังไม่มีไม่ต้องหานะจ๊ะ เอ๊ะก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะทุกคนก็ยังไม่จบนะของ Hilux Champ คลิปหน้ามีภายในและก็ห้องเครื่องมาให้ชมกันด้วยนะฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกันล่ะ อ่า กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้ามาเร็วๆนี้สวัสดีครับ